โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Jujutsu kaisen phantom parade นะครับเซิร์ฟเวอร์ Japan นะ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวมิเกลนะครับผมมีสปอยนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับสำหรับตัวละครมิเกลนะครับ ถ้าใครแบบว่ายังไม่อยากฟังสปอยก็ข้ามไปก่อนได้นะครับผมเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นครั้งแรกก็คือในส่วนของภาค Zero นะครับต้องบอกเลยผมเพิ่งไปฟังสปอยจบมานะครับผมเนี่ยไล่ดูตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งใหม่เลยนะครับซีซั่นหนึ่งเนี่ยผมดูทุกตอนเลยนะครับดูเป็นภาคไทยเนาะแล้วก็พอดูภาคหนึ่งจบเนี่ยผมไปดูภาค Zero นะครับอ่ะก็จะได้เห็นในส่วนของมิเกลนะครับที่สู้กับอาจารย์โกโจนะครับผมจากนั้นก็จบกันไปเนาะมิเกลก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับผมนะหลังจากจบภาค Zero นะพอไปซีซั่นสองนะครับก็จะเป็นภาคย้อนอดีตนะครับต้องบอกเลยว่าผมดูแค่ภาคย้อนอดีตแล้วก็หลังจากนั้นนะผมไม่ได้ดูเลยนะครับจบแค่ภาคย้อนอดีตเพราะว่าอะไรเพราะว่าซีซั่นสองเนี่ยผมเคยดูไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนที่มันจบจากย้อนอดีตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดราม่านะครับเพราะว่า <laughs> เออตัวละครหลายๆตัวที่เรารักอะนะครับก็จะได้เห็นเขาแบบเออเนาะก็จะประมาณนั้นก็สามารถไปดูได้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูซีซั่นสองนะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะดูกันหลายคนแล้วแหละมันเป็นอะไรที่แบบว่าสูญเสียเยอะเกินไปนะครับส่วนตัวผมอะชอบในส่วนของคุณนานามิไงแล้วก็ชอบในส่วนของโนบาระแล้วก็มากินะในเรื่องเนี่ยผมชอบสามตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นคำสาปเนี่ยผมชอบมาฮิโตะเออมันย้อนแย้งกันนะ <laughs> เนาะก็จะประมาณนั้นนะครับแล้วผมเออดูแค่ในส่วนของภาคย้อนอดีตใช่ไหมส่วนตอนหลังๆเนี่ยผมไม่ได้ดูเนาะแต่ว่าผมเคยดูไปแล้วรอบนึงนะอ่ะก็จะประมาณนั้นนะครับทีนี้เนี่ยจบซีซั่นสองใช่ไหมพอซีซั่นสามเนี่ยเราก็ต้องไปฟังสปอยแล้วนะครับมันก็จะเป็นภาคจอรดลล้างบางพวกเกมฮัตสันใช่ไหมอ่ะมันก็คือตัวของมิเกลก็มีการถูกพูดถึงอยู่เหมือนกันนะครับผมเนาะคือมันเป็นตัวที่แบบว่าถามว่ามันเก่งไหมเราก็ไม่เห็นความเก่งของมันแบบชัดๆนะในที่ผมไปฟังสปอยนะแต่มันจะมีเรื่องเล่านะครับผมเนาะเกี่ยวกับตัวของเขาว่าเก่งยังไงนะครับผมหรือว่าไปเป็นคู่ซ้อมแล้วกันนะครับผมเนาะเออแบบรอดจากอาจารย์โกโจมาได้อะแล้วก็ไปฝึกนะครับผมอ่ะอันนี้ต้องบอกว่าไปฝึกให้กับยูตะแล้วกันนะครับผมเนาะอ่ะก็คือฝึกให้ยูตะยูตะจนแบบโหเก่งอ่ะเก่งเวอร์อ่ะยูตะนะครับก็เลยแบบเฮ้ยเห็นเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันอาจจะเก่งเทียบเท่ากับอาจารย์โกโจได้เลยนะแต่ที่ไหนได้นะครับผม <laughs> เออนะครับไปดูซีซั่นสี่นะครับผมเนาะที่สู้กับสุคุนะนะครับก็จะมีหลายๆคนไปสู้กับสุคุนะนะตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้าไปสู้นะแต่ว่าเหมือนพี่แกไม่ค่อยอยากไปอะเอาตรงๆอะ <laughs> นะครับแต่สุดท้ายก็ก็คือจุดจบเป็นยังไงก็ไปดูได้นะครับผมเนาะ ตัวละครตัวนี้นะที่ผมอ่าน skill ดูนะครับหนึ่งเลยเขามีการยั่วยุนะครับผมเนาะ skill นี้ไม่ใช่ตาบอดนะเป็นการยั่วยุเนาะแล้วก็มีการ buff นะครับผมตัวเองได้ด้วยนะ เออเป็นการแบบว่าลดความเสียหายนะครับที่ได้รับลงนะถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีนะครับตัวนี้แต่ว่าบทบาทของเขาเนี่ยตอนนี้มันคือ เหมือนกับมันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเออนะครับเพราะว่า มันลดความเสียหายเนี่ยมันลดเยอะนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าแบบอัพแบบสุดๆนะครับผมเนาะแต่ว่านะครับ ถ้าเราเจอมอนอย่างเงี้ยถามว่าเราลดไปทำไมอะในเมื่ออาจารย์โกโจนะครับมี ulti ที่แบบทรงพลังอยู่แล้วนะก็คือ stun ศัตรูได้นะครับเออ เราก็ยืนตีชิวๆอยู่แล้วเนาะไอ้ตัวพวกนี้มันก็เลยแบบผมมองว่ามันยังไม่ค่อยได้ใช้นะถ้าในอนาคตมี พี วี พี เนี่ยผมว่ามันน่าจะแบบมีบทบาทเยอะนะ เพราะว่ามันมีลดความเสียหายไงเออแล้วก็ต้องก็ต้องรอดูนะว่า พี วี พี มันจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่า ตัวพวกเนี้ย เราเลือดประมาณ เนี่ยอย่างตัวเนี้ยมันเลือดประมาณแค่ ประมาณไม่กี่พันน่ะ แต่ตีทีเป็นล้านน่ะ <laughs> เออ ตีทีเป็นล้านน่ะทุกคนคิดดูดิมันจะเล่นกันยังไงเนาะ พี วี พี อันนี้ก็ ก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าเขาจะทำยังไงเนาะสำหรับในส่วนของตัวเกมนะครับ แต่ในเรื่องเนี่ยผมผิดหวังมากเลย <laughs> นึกว่าแม่งจะเก่งกว่านี้เออ อ่ะก็จะมี skill กดเป็น skill เน้นอัพหลักเนี่ยผมว่าน่าจะอัพเป็น skill สองก่อนนะครับ skill สองเนี่ยอยู่ได้สาม turn นะแล้วก็ เออมันย้อนแย้งนะตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยมันเป็นแบบพวกกายภาพเนาะเนี่ยไอเนี้ยมันตีเป็น ถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะตีเป็น กายภาพหรือเปล่านะครับแต่ว่าอันนี้น่าเป็นตีเป็นเวทเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู skill กันแบบดีๆแล้วกันเดี๋ยวคนคอมเมนต์อีก <laughs> เออ อ่ะก็กด นี่ไปที่ skill สองนะครับกด skill สองเสร็จปุ๊บมันอยู่ได้สาม turn แล้วก็กด skill เป็น skill สามนะครับ skill สามอยู่ได้แค่ turn เดียวนะครับก็กด skill สามอีกสองทีก็ได้นะครับถ้าใครมี mana พอแต่ถ้ามีไม่พอก็อ๋อ มันจะ cooldown หนึ่ง turn ก็ก็กด นะครับกดสลับกันไป อ่าเดี๋ยวผมลองดูใหม่เนาะว่ามันจะ stack กันได้หรือเปล่านะสำหรับการที่เขา กด buff นะครับ ไอ้ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับในส่วนของตัว mana ด้วยนะ mana skill ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยว skill เดี๋ยวผมไปอ่านให้ฟังนะครับผมเนาะใจเย็นๆนะ <laughs> ไม่ต้องอย่าเพิ่งคอมเมนต์ด่านะครับเพราะว่าผมก็ไปอ่านมานิดนึงเหมือนกัน ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้มาเล่นเกมหรอกนะครับผมไปดู spoil เพิ่งเพิ่งเพิ่งดูจบมานะครับ ก็เลยอยากจะมา spoil แหละ <laughs> โอเค อ่ะก็จะเป็นการสู้กับสุคุนะนะครับผมตัวนี้ อ่ะก็กด buff ไปก่อนครับ เดี๋ยวผมขอดูนะว่ามัน buff ซ้อนทับกันได้หรือเปล่า อ่ะ buff มันจะอยู่สาม turn นะครับ โอเค อันนี้ก็ เฮ้ย มัน มันได้นะทุกคน มัน buff เพิ่มเข้าไปได้นะ ก็คือถ้าเราอัพตันเนี่ย มันอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วก็กดสามครั้งนี้ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออ แล้วความเสียหาย คือมันเป็นตัวที่ เอ้า แล้วไม่ตีอ่ะ โอ้โห อ่ะ อันนี้ก็จะเหลือ turn เดียวแล้ว โอ้โห แบบ คือมันค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่รับ damage ได้ดีนะครับ สำหรับตัวเนี้ย คือมันเยอะนะ สำหรับการที่เราจะ buff เนี่ย โอ้โห <laughs> เยอะ อ่ะ ก็จะประมาณนั้น อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill แบบจริงจังกันดีกว่านะ สำหรับตัวของมิเกลนะครับผมเนาะ โอเค มาดู status ดีกว่านะครับ status นี้ก็คือการที่เขาอัพแบบว่าอัพแบบสุดนะสำหรับมิเกลนะครับ ก็ เอช พี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน เนาะ อ่ะ แล้วก็ไทยุสึนะครับ อยู่ที่ แปดพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ เอ่อ จูจุสึเนี่ยอยู่ที่ แปดพันสองร้อย นะครับผมเนาะ พลังงานคำสาปเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ นะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ นะครับ แล้วก็เกรดทักษะสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับผมเนาะ skill หนึ่งไม่ค่อยมีอะไรมากครับผม เป็นการโจมตีนะครับ แล้วก็ถ้าขึ้นอยู่กับนะครับว่าตัวละครตัวนี้มีพลังงานคำสาปมากแค่ไหนนะครับ ที่เมื่อเปิดใช้งานทักษะเนาะ นอกจากนี้นะครับยังเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีระยะประชิดนะครับ สูงสุดเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มสูงสุดที่ แปดสิบ พลังงานคำสาปนะ ถ้าเรายิ่งมีพลังงานคำสาปเยอะเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันก็จะทำให้ damage แรงขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเป็น skill ที่สองนะครับผมเนาะ ก็ไอตัวนี้มันมีเชือกสีนิลนะ ค่อนข้างที่จะดีเลยขี้โกงเลยนะครับผมสำหรับไอตัวเชือกนะ <laughs> สำหรับตัวเชือกนะครับ แต่ว่าก็โดนอาจารย์โกโจน่าจะทำลายไปแล้วนะครับ อันนี้นะครับจะเพิ่มในส่วนของกายภาพให้ตัวเองนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามรอบนะ อย่างที่ผมบอกอ่ะมันย้อนแย้งนะก็คือไอตัวเนี้ยมันเพิ่มกายภาพนะครับ แต่ว่าพอเป็นการใช้ skill เนี่ยนะครับ skill เนี่ยมันเป็นการสร้างความเสียหายแบบเวทนะครับผมเนาะ เมื่อมันย้อนแย้งกันมากเลยนะ ตัวละครมันนะมัน buff กายภาพแต่มันโจมตีเป็นเวท เพื่ออะไรอ่ะ <laughs> เนาะ เออ มันค่อนข้างย้อนแย้งกันนะ ลดความเสียหายที่ได้รับนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้ค่อนข้างดีนะครับ มันสามารถ เอ่อ buff นะครับผม buff เข้าไปอีกได้นะ ก็คือกด skill เนี้ยทั้งหมด สาม ครั้งนะครับผมเนาะ เออ สาม ครั้ง กด สอง ครั้งก็พอนะครับ เพราะว่าครั้งที่สามเราไปกดโยยุก็ได้นะครับ มันจะได้แบบให้ศัตรูมาตีเราเนาะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็จะเน้นอัพไปที่ skill เนี้ยเป็นหลักนะ สำหรับ skill ที่สองนะครับ อันนี้เหมือนกันเลยครับ ยิ่งพลังงานคำสาปของตัวเองสูงขึ้นนะครับ เมื่อรับการโจมตีเนี่ย เอฟเฟกต์ดั้งเดิมนะครับ จะยิ่งใหญ่ขึ้นนะ ก็คือสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ พลังงานคำสาปนะครับ อ่า ก็ถ้ามีพลังงานคำสาปเยอะนะครับ มันก็จะยิ่งประสิทธิภาพของ skill ก็จะยิ่งดีขึ้นนะครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็น ulti นะครับ ulti เนี่ยก็คือยกเลิก เอ้ยไม่ใช่ ulti skill สามเออไป ulti ซะแล้ว skill สามเป็นการยั่วยุนะครับ ใช้ mana แค่สิบนะ แต่ว่าจะมีในส่วนของ cooldown เนาะอย่างที่เห็นนะก็จะมี cooldown หนึ่ง turn นะครับผม อ่าก็จะเป็นการยั่วยุนะ ไม่สามารถกดแบบว่าซ้ำๆกันได้นะ มันต้องเว้นระยะด้วยนะครับสำหรับ skill นี้เนาะ นะก็ประมาณนี้แหละนะครับ เป็นการสร้างความเสียหายแบบจูจุสึนะครับ หลักๆเลยคือเน้นอัพ skill สองก่อนนะ skill สองแล้วก็อาจจะกดยั่วยุด้วยก็ได้ หรือว่าใครไม่ยั่วยุก็ได้เหมือนกัน ก็จะมากดเป็น ulti เลยก็ได้นะครับ ulti เนี่ยนะครับ หลักๆเลยก็คือจะสร้างความเสียหายนะครับ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีแบบไทจุสึนะครับ ระยะประชิดแก่ศัตรูที่เลือกสามครั้งนะ อ่า ก็คืออาจจะกด อาจจะกด buff นะครับผม skill สองเนี่ยสักสองครั้งเนาะสองครั้งแล้วก็กด ulti ครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผมนะ ก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะ ก็เน้นให้เราเก็บในส่วนของพลังงานคำสาปหรือว่าตัว mana skill เนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับ พอเราเก็บได้เยอะเนี่ยใช่ไหมเราก็กด skill สองใช่ไหม skill สอง สองครั้งแล้วก็กด ulti นะครับ มันก็จะประสิทธิภาพมันก็จะดีขึ้นนะครับผมเนาะ ยิ่งพลังงานคำสาปของตัวเองสูงขึ้นมากเท่าไหร่นะครับผมความเสียหายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะยิ่งมากขึ้นนะครับ สูงสุดเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มสูงสุดก็คือ แปดสิบ พลังงานคำสาปนะครับ คล้ายๆกับตัวเกโทเหมือนกันนะ ที่เล่นกับพลังงานคำสาปเนาะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เสริมนะครับผมก็คือทำให้สถานะการโจมตีเป็นโมฆะนะครับหนึ่งครั้งเนาะ สร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีแบบจูจุสึระยะไกลนะ เอ้า เป็นแบบจูจุสึด้วยเหรอ เออ นะครับ เป็นการโจมตีแบบผสมเหรอ เพิ่มความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูที่เลือกนะครับ ก็มีการแปะในส่วนของ debuff ด้วยนะครับ ความเสียหาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะหนึ่งครั้งนะครับ ลดค่า buff สามอย่างที่ศัตรูมีสิทธิ์ได้รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดจำนวน turn ของ buff เหล่านั้นลง สอง turn นะครับ ให้ความสำคัญกับ buff ล่าสุดก่อนนะครับ เออ นะครับ มันสร้างความเสียหายแบบ สอง แบบเนาะ อืม นะครับ อ่า อย่างน้อยๆนะครับ skill นี้ก็คือตีไปครั้งแรกนะครับ ก็จะแปะในส่วนของตัว debuff แล้วนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พอตีครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นนะครับ เพราะว่ามีในส่วนของการแปะ debuff เนาะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทักษะอัตโนมัตินะครับ ในช่วงเริ่มของการต่อสู้นะครับ ลดความเสียหายจากจูจุสึของตัวเองนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็เพิ่มความเสียหายจากไทจุสึของตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ มันเป็นตัวกายภาพนะ เอาตรงๆนะครับ ตัวเนี้ยเน้นอัพไปที่กายภาพก็ได้นะครับผมเนาะ เน้นไปเลยที่กายภาพนะ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ถามว่าแรงไหมนะครับ มันก็ต้องเล่นกับในส่วนของพลังงานคำสาปเนาะนะครับ แล้วก็มันก็มีทั้งความแรงทั้งความถึกนะครับ แต่ว่า ในเรื่องของการที่เขาจะแปะ debuff นะครับใส่ศัตรูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับน้อยกว่าตัวอื่นนะน้อยกว่าอินุมากิสีฟ้าซะอีกนะครับผมเนาะก็จะประมาณนั้นนะ tier เขาให้แค่ tier S นะสำหรับตัวของมิเกลนะครับผมเนาะก็อ่ะในอนาคตนะครับก็หวังว่าถ้ามี พี วี พี นะตัวนี้มันก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าจะเก่งมากๆนะครับใน พี วี พี เนาะแต่มันก็ต้องปรับสมดุลนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะเลือดเนี่ย สองหมื่น กว่านะครับ สองหมื่น เท่าไหร่เกือบเกือบเอ่อ สองหมื่น ประมาณ สองหมื่นหกพัน เนาะนะครับประมาณ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยนะครับประมาณเนี้ยนะครับก็โดนโจมตีเนี่ยตีเป็นล้านน่ะ <laughs> ยืนไหวก็จะยืนยังไงให้ไหวนะครับผมเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าใครลองใช้แล้วมันดีก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเนาะแต่ส่วนตัวเนี่ย <laughs> ไปฟังสปอยมารู้สึกว่าเออค่อนข้างที่จะแบบว่าเออทำไมมันมันควรที่จะเก่งกว่านี้เนาะสำหรับตัวละครตัวนี้นะเห็นอาจารย์โกโจเนี่ยอวยเนาะหรือว่าไม่รู้ว่าอาจารย์โกโจหรือว่าใครเนี่ยสักคนหนึ่งอะที่ให้ไปฝึกกับยูตะ <laughs> เนาะแล้วก็ยูตะมันเก่งขึ้นอย่างมากนะเขาก็คิดว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยแหละแม่งน่าจะเก่งเนาะเพราะมันฝึกยูตะได้เก่งมากเออแต่ที่ไหนได้นะก็ skill ไม่ค่อยมีอะไรเลยสำหรับตัวเนี้ยโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ